ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กับความน่าเกี้ยวช่วงเวลาบ่ายนะครับทุกท่านเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผม ของวันพุธนะครับผม ที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทุกท่านอันนี้เราสาวไหมนะท่านวันนี้ช่วงนี้จะอยู่วุ่นสาวไหมด้วยนะครับผมแล้วก็เตรียมพันธุ์ใหม่ให้พี่ๆนะครับผม อันนี้จะหมดแล้วครับปากสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับไหมพันธุ์พื้นบ้านนะทุกท่าน แล้วสาวไหมน้อยนะครับผม ไอ้พรุ่งนี้สาวอีกวันหนึ่งนะครับทุกท่าน ไหมรอบเดือนสิงหาและกันยาเนี่ยเราสาวนะท่านเราตั้งเป้าหมายอยู่ที่ห้ากิโลนะครับผมไหมน้อยนะครับ เดี๋ยว อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะได้สาวใหม่อีกพันหนึ่งเป็นไหมพันนางตุ๋ยนะครับให้นางสิวนะครับทุกท่านขออภัยครับเป็นพันนางสิว นะครับผมสำหรับพี่ๆที่ สนใจพันธุ์ใหม่ก็เดี๋ยวเราจะเอาลงแล้วก็ให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วก็เปิดจองนะครับผม นะครับเพราะตอนนี้พี่สาวกับยายกำลังทำการคัดลังให้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ <laughs> สาวออกง่ายๆนะทุกท่านนะครับผม สาวทุกวันนะครับท่านบางวันถ้าเยอะเนาะเราสาวเป็นกระด้งพูนๆหรือว่ากับสองกระด้งเนี่ยก็จะเสร็จค่ำนะครับทุกท่านนะครับผม อันนี้สาวทั้งภาคเช้าภาคบ่าย ครับผมก็อาบน้ำไปส่งของนะครับผมช่วงหนึ่งนะครับกลับมาสาวอีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะขอดหม้อนะครับท่านวันนี้ก็จะเสร็จเร็วหน่อย นะครับผม แล้วก็พี่ที่สั่งพันธุ์ใหม่ไว้นี่ยังเหลืออีกชุดหนึ่งครับท่านบี้จะออกอีกสักวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับผมก็เดี๋ยวส่งให้แม่ๆด้วยนะครับผมที่สั่งไว้นะครับผมเพราะบางท่านเนี่ยจะสั่งเข้ามาทีหลังนะครับผม เราก็จะจัดส่งถึงวันที่สองเนาะของชุดนี้นะครับผม ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกดักแด้ด้วยนะครับท่าน เลือกออกเพราะว่า บางวันมันดึกค่ำมากนะครับผมเราก็ขอดหม้อไม่ค่อย เกลี้ยงเท่าไหร่เราก็จะเลือกนะครับท่านนะครับผม ท่านใดที่สนใจดักแด้ก็สามารถสั่งได้นะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเลือกอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆนะครับท่านช่วงนี้จะได้สาวใหม่เรื่อยๆยาวไปเลยนะครับทุกท่านเกือบสิ้นเดือนกันยานะครับผม นะครับเดี๋ยวพันธุ์ต่อไปนี้ก็จะเป็นพันธุ์นางสิวนะครับท่านแล้วก็มีจะมีนางน้อยนางตั้งนะครับผมแล้วก็จะมีนางลายชุดที่สองนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับท่านเดี๋ยวก็ค่อยๆสั่งเข้ามาได้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราเลือกดักแด้ต่อก่อนนะครับท่านนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ